เทศกาลกินไข่เหรอ 2 ทุ่มแล้ว ไม่รอด ไม่รอดค่ะ เก็บผักดีกว่า ข้อยอยากกินข้าวปุ้นซาว เห็นบ่ล่ะ ปลูกไว้มันก็ได้กินย้อนเนาะพี่น้อง ฝั่งนั้นบ่ทันได้ใหญ่ ฝั่งทางนี้งาม ดินมันต่างกัน ดินมันบ่มีอันนั้นแหละ เพราะว่ามันดินเก่าแก่หลายปีแล้ว หากปลูกซื่อๆ ขึ้นก็กินนะนะ ก็ขึ้นให้ได้กินย้อนอยู่เด้ล่ะ กินแหน่ ก่อนสิไปเมืองไทยมันสิบ่ได้กิน พ่อใหญ่บ่หดให้มันสิตายซ้ำซา เอาใส่ข้าวปุ้นก็พอได้กินอยู่ สะระแหน่บ่เอาดอก ไปเบิ่งนางหลับบ่ เทศกาลกินไข่อะไรอะไรทำไม เอากะหล่ำไปหั่นใส่เนาะ ขนมจีนซาว ซาวข้าวปุ้น ใส่อิหยังก็เขาเอิ้นลืม กระชาย กระชาย ลวกข้าวปุ้นก่อน ข้าวก็มีแต่ว่าแม่น้อยบ่อยาก กินไข่กินหยังกันไปแล้วเรียบร้อยแล้วเด้เมื่อกี้นี่ มันบ่อยู่ท้องข่อยดอกอาหารฝรั่งน่ะ มันบ่แม่นแนวทางของฉัน ถามว่ากินได้ไหม กินได้ แต่มันไม่ใช่ วันที่ 2 แล้ว เริ่มแบบว่าพะอืดพะอม ไปเฒ่า เบียร์เฮาหลายอยู่ กินไปทำไป อันนี้แจ็คดาเนียลใส่โค้กค่ะ ซื้อมาซิมผู้ละกระป๋อง โซ่วะ อะ แจ็คดาเนียล ทางพุ้นมีให้พอได้ใส่บ่ หอมก็จนสิหมดซากนะ ไป เฮาไปลวกข้าวปุ้นก่อน Hungrig ska äta rissoppa. หัวขวัญ วังหันคือจ่มว่ายิ้มอิ่ม มาสิว่าดักคอข้อยเด้เนาะ อิ่มอยู่ แต่มันก็ โอ้ยเนาะ อิ่มแบบรวมๆ กินอันนั้นกระป๋องหนึ่ง แล้วก็วอดก้าเหลือหน่อยหนึ่งเท่านั้นมื้อนี้ ใส่ล่ะ เส้นข้าวปุ้นดิฉัน เส้นข้าวปุ้น อันนี้เขาให้มาซิมเบิ่งว่ามันดีบ่ คันมันดีเขาสิเอามาขายว่าซั่น เส้นมันน้อยคือจั่งเส้นเขาบีบเส้นสดนี่แหละ แต่ว่า <coughs> แม่น้อยหัดบ่คักว่ะ ก็กินได้อยู่ ถามว่าสุกไวบ่ สุกไวอยู่ เดี๋ยวเด้อ สุกไวไหม สุกไว แต่ว่ามันไม่เท่าไหร่นะ สักหน่อย ลวกซ้ำไม่พอ เดี๋ยวหากระชายก่อน เออ มันออกมาใหม่เฮ้ยมันออกมาโดนแล้วบ่เคยไปซื้อของอยู่ในร้านขายเหล้าจักเทื่อ ตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ้ย อืม กันเหล้าใส่ มันก็คือเหล้าดีๆนี่เองนะ ล้างผักบุ้งก่อน ผักบุ้งบ่ลวกค่ะ เดี๋ยวเอาเส้นใส่ เอาน้ำใส่มันก็สิลวกเองเนาะ วิถีชีวิต ของคนต่างแดนเวลาหิว ชีวิตฉันต้องการปลาแดกพี่น้อง ชีวิตฉันขาดปลาแดกไม่ได้ แต่ว่าผัก กะหล่ำนี่จะลวกอยู่ กะหล่ำนี่จะลวกใส่ข้าวปุ้นเลยจ้ะ เตรียมไว้นี่ กระชายแม่น้อยคิดว่าตู้นี้ก็มีอยู่นะ ใบบักกูด กระชายล้างกระชายชุบแป๊บหนึ่ง นั่น ใส่เส้นเข้าไปใส่ผักเข้าไปสันตัว ง่ายๆใบแม่ไหย่น้อยอีกแล้ว เส้นข้าวปุ้นรุ่นนี้สิคล้ายๆเส้นหมี่แต่บ่แม่นเด้ค่ะเป็นเส้นข้าวปุ้น มันเป็นเส้นน้อยๆฝอยๆคันเบิ่งอย่างหนึ่งคือจั่งเส้นหมี่แต่บ่แม่นเส้นหมี่เห็นบ่คราวเดียวสิสุกดอก เรียบร้อยแล้วจ้าขนมจีนแม่ นี่ไง ง่ายจัง ใช่ไหมใช่ไหมอย่าไหลลงมาข้างนอก เอาคือว่าลวกหน่อยๆนึงคือได้หลายแต่ละบาดนี้ เอาบ่เบิดเด้อก็สิหลายปานนี้ คือจังเฮ็ดหน่อยๆนึงเด้ ตั้งน้ำ ใส่กระชายลงไป น้ำปลาแดกลงมา ปลาแดกต้มเองนักเลงพอ ถ้าใครชอบกะปิก็เพิ่มกะปินะคะ แต่แม่น้อยไม่ใส่กะปิแม่น้อยจะใส่พริก แล้วก็เกลือ เพราะปลาร้าแม่น้อยไม่เค็มนะคะ ผงนัว จบ พริกป่น เอาให้ยางตายออกกันเลย พริกคั่วเองด้วยนะ มันหก น้ำปลาร้ามันหก บางคนจะปรุงใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลบีบบักนาวแล้วแต่ใครจะปรุงเนาะแต่แม่น้อยจะกินแบบ original สกลค่ะ จักแซ่บบ่แซ่บเบิดป๋องคือเก่าล่ะ เตรียมสถานที่ในการกินก็ รอเดือดรอเดือด ซาวข้าวปุ้นนะซาวน้ำปลาแดกนี่ต้องให้น้ำเดือดๆเด้พี่น้องคันบ่เดือดๆบ่แซ่บเด้น้ำอุ่นๆก็บ่แซ่บมันต้องร้อนๆมาถือกับข้าวปุ้นกับผักมันสิเข้ากัน แม่นแท้เฮาใส่กระชายเนาะโอ้ยแฮ่งหอมยำเป็นตอนๆบัดนี้ สูตรไผก็สูตรไผโลด นี่เด้อบัดนี้ เป๊ะบ่ เป๊ะไหมง่ายไหม กินด้วยไหมพี่น้อง นี่เด้ เห็นบ่ผักบุ้งเฮา บ่ต้องลวก เฮาใส่ข้าวปุ้นเข้าไปมันก็พอดีเป๊ะ เว้ยน้ำลายแตก สีสันน่ากินบ่ค่ะ น่ากินไหมอะพี่น้อง ไม่ต้องชิมเพราะว่ามันแซ่บอยู่แล้วไปเฮาไปตั้งโต๊ะกันโลด มาเลยจ้ะ มันแซ่บอยู่แล้ว มันฮ้อนพร้อมนะ มันต้องอย่างนี้มันถึงแซ่บ เส้นมันน้อยโพดแม่น้อยว่าแต่มันสะดวกเวลาเฮาลวก มันไว อารมณ์แบบขนมจีนเส้นสดนะพี่น้อง <coughs> ได้ใจ กินกับมือบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนตับแตก แม่น้อยเห็นข้าวปุ้นน้ำหวานของเมืองเลยอยู่ น้ำหวานใส่บักเขือเทศ แม่น้อยเห็นใน YouTube มัน แต่ก็
Ja, det gick bra. Det gjorde det. Filmar.
มันมีน้ำหวานน้ำขิง น้ำงัว น้ำหมู แรงนานูออกตัว
Ja.
ฝนตกพี่น้อง เทศกาลไข่กับเทศกาลไข่ครับ เป็นนำเฮาเฒ่านำเนาะ ความม่วนก็บ่คือเก่า ความห้าวก็บ่มี กินไปตามประเพณีซื่อๆ ผักบุ้งข่อย เดี๋ยวสิน้อยใจ เซามากินแหน่จักหน่อย <laughs> โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด นัว โอ้ย กระชายเป็นตอนๆ เลิศอะ อยากตายออกแล้วจ้า เอ้า สั่นไปไสละมือก็ได้ โอ้ย แซ่บ ขอกินต่อหลังไมค์จ้า ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า